เป็นนักวิชาการการเกษตรค่ะ หรือเรียกเล่นๆว่า บี ดี
ต้นทุเรียนทั้งหมดบริเวณรอบๆนี้ ใช้อะไรในการดูแลบ้างคะ
อันนี้คือพูดได้เลยค่ะว่าใช้ อ่า น้ำหมักสังเคราะห์แสงกับ เอนโดไฟต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้ในส่วนเรื่องของอะไรบ้าง
หลักๆที่เอามาทดลองค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับพวก พวกรา พวกโรคราไฟท็อป ท็อป อ่า ราสีชมพู
ความเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่ที่เป็นผลลัพธ์อะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ ก็คือสิ่งที่เห็นได้ ได้เลยค่ะ ก็คือเรา มันแห้ง แผลมันจะแห้ง แล้วมันก็สมานกัน แล้วโรคก็หาย แล้วก็พอ อ่า อีก อีกอย่างก็คือระบบรากมันดีขึ้นค่ะ มันทำให้แทงใบอ่อนออกมาเยอะขึ้น ใช่ อันนี้คือต้นที่มันยังอาจจะยังไม่ฟื้น ยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่ แต่ถ้าหันไปด้านหลังเนี่ยคือจะเขียวหมดแล้ว แต่ก็จะเป็นส่วนน้อยแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวมันก็ทิ้งใบเก่า อันนี้คือใบเก่าเดี๋ยวมันก็ทิ้งมันก็หาย เนื่องจากว่าเราพ่นทรงพุ่มแล้วก็พ่นเราอาบต้นนะคะ คล้ายๆเขาเรียกว่าอาบ อาบต้น พ่นยาจนถึงทรงพุ่มด้านข้าง อันนี้คือจะไม่มีเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับว่าโรคจะกระจายต่อ ส่วนอันนี้ก็คือเราเน้นความสม่ำเสมอของหนูสี่วันครั้ง
อืม
อ่า ช่วงแรกๆสามวันครั้ง แล้วก็ขยับมาสี่ ห้า ตอนนี้อยู่ที่สี่วันครั้ง
ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้น้ำจุลินทรีย์จากใบทองหลางอะค่ะ มีต้นทุนในการบำรุงแล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยต้นทุนสูงไหมคะ
ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เถ้าแก่เขาจะเลือก อ่า ตัวสารเคมีที่มันเป็นแบรนด์ดัง ใช่ แบรนด์ที่เชื่อถือได้ ราคามันก็จะสูง พ่นทุกๆเจ็ดวันเหมือนกัน
เป็นตัวเลขนี้เราเป็นกี่หลักดีคะ
ถ้า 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 ถ้าแยกเป็นมูซันคิงรวม อ่า แปลงเพาะเลยก็หกหลักได้ค่ะ
หกหลักต่อเดือนเหรอคะ
ในหนึ่งเดือนใช่
ว้าว
รวมถึงค่าแรงด้วยนะคะ หกหลัก เหลือสี่หลักรวมค่าแรง เอ้ย หมื่น ใช่ หลักหมื่น ค่ะ จากแสนเป็นหมื่น ใช่